ครับสวัสดีครับ มาดูสิ มา เหมือนคู่สวีทเลยอ่ะ มา อืมอืมดูทำดูทำ อืม
แยกกันแต่เช้าใช่ไหม
โอ้ยเคลียร์แต่เช้าเลย ไม่เหลือเลยสักนิดหนึ่งเลยนี่
ฮะ
เหลือไหมสักนิดหนึ่งอ่ะ
นี่เหลืออยู่สองห่อ
โอ้ยขนมเขามากินกันหรอกขนมไว้ให้เด็กน้อย โอ้ ตอนนี้เราก็มาอยู่เจ้าหลาวนะครับผม มาอยู่เจ้าหลาวครับ โอ้โหดู
นายเจ้าหลาวพี่เป็นยังไง
ก็ผมรู้ว่าหลาวหลาวอ่ะ
พุ่งเหลา
หลาวหลาว แต่ถ้าไปเกาะเสม็ดนี่ถ้าไปเป็นคู่อ่ะถึงจะดี
บอก
แต่เจ้าหลาวก็ให้มาเดี่ยว
ทำไมอ่ะ
ก็เหลาแบบ
ก็หลาว เพราะมันหลาวไง
ก็มันเหลา
อืม
พุ่งเหลา
โอ้ดูครับสวีท อืม
สวีทอะไรนะดังตากแดดร้อนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเราต้องไปบอกเจ้าของรีสอร์ทเนาะ
ว่า
ว่า ให้ ตื่นเช้ามาแบบให้เขานั่งร่มๆหน่อยอะไรแบบเนี้ย
พี่รู้ไหมเมื่อคืนพี่นอนนอนทำอะไร
ไหน
ผมถ่ายคลิปไว้อยู่นะ
ผมนอนแบบไหน
ฮะ
ผมนอนแบบไหน
เอาพี่พี่ขึ้นโมทั้งคืนเลยอ่ะ
ก็ขึ้นเลยเนาะผมเอาให้ชนะน้องนนท์เนาะ โอ้ ไปทีหลังดังกว่าได้ไง
โอ
แห้มคิดจะแซงบนเนินเหรอ
เล่นซะเรานอนไม่หลับเลยอ่ะ <laughs>
เขาเรียกว่าคนมีความสุข
ฮะ
นอนแบบมีความสุขไง
บอก
ใช่
คนอื่นเป็นไงก็ช่าง
ใช่ แล้วทำไมไม่ปลุกผมมาฟัง
ฮะ
แล้วทำไมไม่ปลุกว่า มาฟังตัวเองนอนกรนสิทำไมไม่ปลุกนี่ โอ้ นะครับ ไอ้นี้รีสอร์ทของอะไรนะ
อเจริญ
อเจริญนะครับผม ปกติผมไม่เคยมาพักที่นี่ดอกผมมาอันนี้เป็นรอบที่สามแล้วครับ มีแต่ไปพักแถวริมทะเลคือเราตื่นมาก็เห็นทะเลเลย
อืม
แต่นี้ก็ประมาณร้อยเมตร ไปทาง ไอ อะไรนะเขาเรียกอะไรไอ ที่มีปลาตู้ปลาใช่ไหม ไอไอปลาเขาเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ อ่า
พิพิธภัณฑ์บอก
พิพิธภัณฑ์
อ่าพิพิธภัณฑ์ พาพาเด็กน้อยไปดูไหม
เมื่อเบื่อแล้ว
เขาดูเขาดูเบื่อแล้ว
ทุกรอบ มาทุกรอบก็เข้าไปทุกรอบ
อ๋อ อันนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วนี่
จำไม่ได้แต่มาทุกปี
มาทุกปีมาแต่ที่นี่ ระยองอะไรก็ไม่ไป
ไปก็คือไปทริปนอกอะไป แต่อันเนี้ยทริปครอบครัวก็จะมาที่นี่
ไปเสม็ดไหมปีหน้า
ใช่ ปีหน้าไปเสม็ด
ใช่เพราะเพราะเรารู้จักเจ้าของเกาะไง
ปีหน้าไป นี่
เราก็โทรไปแบบที่พักไอแบบสองสองพัน
อู้ พี่รู้จักเจ้าของเกาะเลยนะ
ไหมเขาไปเปิดขาย ไปเปิดขายของอยู่นู้นก็เลยอืมเขาบอกว่าสมมุติว่าคนมาจากบ้านกรวดหรือมาจากใดจากสองพันแปดก็อาจจะเหลือสองพันห้าเขาว่างี้
อืม
อ๋อลดสามร้อย
ใช่
สองพันไม่ได้นี่
ฮะ
สองพันไม่ได้
ไม่เขาบอกว่าไม่ได้
นี่
ใช่ ค่าน้ำค่าไฟอะเรือมันเอาไปยาก
นี่
ใช่ แต่เอ้ย แต่ไฟอะเขา
ถ้าไฟเรือมันเอาไปยาก
ทิ้ง น้ำน้ำน้ำ
ต้องใส่เรือไป
ก็เขาไม่ได้เจาะบาดาลไงเขาเอา
อ๋อใส่เรือไป
<laughs> ใช่ใส่เรือไปน้ำอ่ะ
เอาไปทำไมน้ำทะเลก็มี
ก็ไอตอนแรกก็คุยกับเขาถามว่ามีสระน้ำไหมเขาบอกว่ามีสระไม่มีขอบแล้วก็อ๋อครับครับครับผมขอโทษก็เลยแบบนี้ สระไม่มีขอบก็คือทะเล
อ๋อค่ะไม่มีของ อืม
มีแต่หาดเหรอ
<laughs> มีแต่หาดอุ้ยแต่แต่เขาบอกว่าสวยบอกสวยหาดสวย
บอก ยังไม่เคยไปเลย
แต่พูดจริง ๆ ไป เจ้าหลาวน่ะ เราพาเด็กมาถูกแล้วเนาะ พอน้ำมันไม่ลึก อืม เด็ก
อยู่นู่นน่ะไม่ลึก
ไหน
อ่าพัทยา
พัทยาไม่ค่อยมีคนอยากไป
เขาเขาเคยใส่เนาะ
มัน ไอ้นั่น อะไรนะ หอยเม่นน่ะ หอยเม่นมันเยอะ
ค่ะ
อืม นี่เราเดินออกจากรีสอร์ทไปก็ประมาณร้อยสองร้อยนะครับ สองร้อยเมตร สองร้อยเมตรนี่ถ้าเดินก็เหนื่อยครับ แต่ถ้าขับรถไปก็ไม่เท่าไหร่ เราออกจากนี้ไปก็เลี้ยวซ้ายไป
มาขายปลาเลยเหรอ
โอ้ดูแกกายศาสตร์แกกอดตั้งแต่เมื่อคืนแก
กายศาสตร์แกกอดไปตั้งแต่เมื่อคืนเช้ามาแกก็เดินกอดกายศาสตร์
อืม ยังเดินกอดอีก
เออจริง
จริงเลย
เออ
นั่นน่ะมาดูอ่ะ
แต่ว่าคนบุรีรัมย์มีน้ำใจเอาของมาฝาก
นั่นเห็นไหมเขาไปขนม
นั่นแหละ อืม คนบุรีรัมย์แขกมีน้ำใจเอาของมาฝาก แกก็กอดทั้งคืน
เขมรดิไม่ใช่แขก
ได้ทำไง
เจ๊กเจ๊ก
มันเป็นขมิ้น
ผมไม่ใช่เขมร
โอ้ไม่ใช่ขมิ้น
ผมไม่ใช่เขมรใครว่าผมเป็นเขมรผมมีบัตรประชาชน
เดี๋ยววันนี้จะพาไปนั่งกินอาหารทะเลอยู่ริมหาดนะครับ
อาหารทะเล
ค่ะ
อาหารทะเลก็มีหมึก
เออ
และอะไรอีกอะ
กระพง
ปลากระพง
กุ้ง
เออส่วนมากก็จะกินยำนั่นแหละ
หอย
กินยำหมู
หอยเชลล์
<laughs> มาทะเลกินยำหมู
กินแล้ว เออมีลูกหนึ่งมาทะเลกินไข่เจียว
โอ้ ก็ไม่มีอะไรให้ดูครับผมก็ให้ดูเสียกับครูเอครับนั่งสวีทกันครับ ก็หน้าตาก็คงจะคุ้นเคยกันดี คงจะรู้จักกันดี
นั่งสวีทแล้วเมื่อคืนไม่ได้นอนด้วยกันเนาะตื่นเช้ามาเลยเกาะหน่อย
มาเที่ยวเขาไม่เคยให้นอนด้วยกันหรอก ถ้าเรามาสองคนน่ะ ถึงจะนอนด้วยกันนะ <laughs> แต่ถ้ามาหลายคนน่ะ <laughs> นอนคนละห้องอู้ครูเอบอกว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนด้วยกัน นอนคนละห้อง เรานอนด้วยกันน่ะ เรานอนเฉพาะอยู่บ้าน มาทะเลเราก็นอนคนละห้อง
อยู่บ้านก็ไม่ได้นอนด้วยกันอีก
ไปไปดูทะเลไป
เอ้า ทำไมอ่ะ
ใช่ไปดูทะเลไป
ครับ ทำไมอยู่บ้านไม่ได้นอนด้วยกันอีก โอ้ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ไปเล่นไปเล่นน้ำค่ะ
มาพาลูกมา
ได้ละ
เดี๋ยวอาบน้ำก่อนคัน
ไม่ก็ไปแบบนี้แหละก็กลับมาค่อยอาบ
คัน
เออ
ไม่คันนู่นนี่เนี่ย
อาบน้ำเสร็จไปก็คันอีกที่เก่าเหงื่อเตก
ไม่ทำยังไงมันก็ ก็ตอนเย็นไม่ได้อาบ อาบตอนเช้า อืม เมื่อคืนครับ ซื้อน้ำชามา สามหรือสี่ สาม
ครับ
ก็กะว่าจะเอามากินสองวัน แต่มากิน
ตอนแรกคิดว่าจะได้ห่อกลับบ้านนะ
<laughs>
สามเนี่ย จะได้ห่อกลับบ้าน
แล้วไข่ โอ้ กินดีจริงๆเลย
กินไปกินมาไม่โผล่
ไม่พอครับ ต้องได้ไปซื้ออีก โอ้ อื้อหือ กินดีจริงๆ
ไปปลุกพี่นนท์ให้พี่บอก
เอา ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับผม บ๊ายบายครับ
ครับบ๊ายบาย